เป็นสิวเห่อขึ้นหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกระเป็นฝ้านะคะ รอยเหี่ยว คือเราอายจนถึงขั้นหยุดงานเพื่อรักษาตัวเอง พอเราได้ลองใช้ TOPSECRE เพื่อนที่ทำงานทัก หน้าดีขึ้นนะขาวขึ้นนะใสขึ้นนะอะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่า TOPSECRE จะ ทำให้เรามีความมั่นใจมีความสุขขึ้นได้ขนาดนี้ happy มากค่ะ ตลอดระยะเวลานะคะ 5 ปีที่ผ่านมานะคะไม่มีวันไหนเลยที่เราไม่ได้กังวลเกี่ยวกับผิวหน้า ต้องบอกก่อนว่าเรานะคะทำอาชีพพนักงานด้านการบริการนะคะ เราเป็นพนักงานขายนะคะ วันหนึ่งเนี่ยเราต้องพบเจอลูกค้าเยอะแยะมากมาย ความประทับใจครั้งแรกที่จะทำให้ลูกค้า happy กับเราก็คือผิวหน้าเรานะคะ มันเพิ่มโอกาสในการขายด้วยความที่เราอะค่ะชอบใช้ครีมตามท้องตลาดทั่วไปไม่ได้มาตรฐานนะคะ มีสารอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าใช้ไปเหอะหน้ามันใส พอมาวันหนึ่งเราเกิดเอฟเฟกต์จากตรงนั้น เป็นสิวเห่อเม็ดแดงๆค่ะเม็ดใหญ่ๆเป้งๆเลยนะคะ ขึ้นแทบจะทุกรูขุมขนมากกว่านั้นคือขึ้นหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกระเป็นฝ้านะคะ รอยเหี่ยวทำให้เราแบบขาดความมั่นใจคือเราอายจนถึงขั้นหยุดงานเพื่อรักษาตัวเอง เพราะว่าเราไม่กล้าไปเจอกับลูกค้าสูญเสียโอกาสต่างๆมากมายนะคะ ครีมอันไหนผลิตภัณฑ์อันไหนดูแล้วว่ามันปลอดภัย เราก็ลองไปเรื่อยๆก็เหมือนมันจะดีขึ้น แต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้นจริงๆสักทีอ่ะมันเป็นหายหายเป็นหายหายตลอดจนได้มาเจอกับเพื่อนคนนึงนะคะเขาเห็นความทุกข์ใจเราเขาเลยลองแนะนำให้เราทาตัว TOPSECRE นะคะ TOPSECRE จะเป็นตัวนี้นะคะ พอเราได้ลองใช้1คืนนะคะ ตื่นเช้ามา เอ๊ะทำไมผิวมันนุ่มๆเด้งๆอ่ะ คือเราก็เอ๊ะแปลกใจลองไปอีก7วันนะคะ สิ่งที่สัมผัสได้7วันคือร่องแก้มนะคะมันตื้นขึ้นแล้วพอเราจับดูอ่ะจากผิวที่มันสักๆค่ะ มันเนียนมันนุ่มอ่ะมันเด้งๆสัมผัสแล้วเรารู้สึกแบบ happy อะค่ะ แล้วสิวที่มันเป็นอยู่อ่ะมันก็แบบเหมือนค่อยๆยุบลงเรื่อยๆนะคะ รวมถึงแบบพวกกระฝ้าค่อยๆจางลงนะคะ อาทิตย์แรกที่เราสัมผัสเนี่ยคือแค่นี้เรา happy แล้วเราก็เลยใช้ต่อไปนะคะ เพื่อนที่ทำงานทักหน้าดีขึ้นนะขาวขึ้นนะใสขึ้นนะอะไรเงี้ยดูสิวก็ไม่ค่อยขึ้นเลยนะอะไรเงี้ยเราก็บอกโหแอบดีใจอะไรเงี้ยจากแฟนที่เคยบอกว่าเปลี่ยนคนใหม่ได้ไหมหน้าแบบนี้ไม่เอาผิวคางคกแบบนี้คือไม่เอาแอบแซวค่ะเปลี่ยนคนใหม่อะไรเงี้ยเขาบอกเลยว่าเธอหน้าเธอดีขึ้นนะแอบกรี๊ดในใจลึกๆเลยเอ้ยแน่นอนผู้หญิงทุกคนอ่ะพอแฟนชมอ่ะชอบแน่นอน happy แน่นอนทุกคนแล้วก็ในส่วนตัวเราเองนะที่ happy กับตัว TOPSECRE ตัวนี้นะคะ คือจากที่แบบว่าผิวเราอ่ะ เวลาเจอมลภาวะหรือเจออะไรมันจะแพ้ง่ายมากๆชอบขึ้นสิวชอบแบบลอกเป็นคราบจากที่เราได้ลองใช้ตัวนี้นะคะ เรารู้สึกว่าผิวมันแข็งแรงมันไม่ค่อยแพ้ค่ะแล้วก็แต่งหน้าตอนเช้านะผิวหน้าเราเนี่ยค่ะติดเครื่องสำอางอ่ะติดทนทั้งวัน นี่เพิ่มความมั่นใจไป 100% เลยค่ะ happy มากนะคะกับตัว TOPSECRE ตัวนี้นะคะณตอนนี้นะคะอาจจะไม่ใช่ผิวที่ดีที่สุดสำหรับใครนะคะที่พบเจอเรานะคะแต่ว่ามันเป็นผิวที่ดีที่สุดสำหรับเราเท่าที่เคยมีมาคือมันมาไกลมากถ้าย้อนไปดูเนี่ยจะเห็นปัญหาผิวทุกๆปัญหาผิวที่เราประสบปัญหาอยู่นะคะก็ไม่คิดว่า TOPSECRE จะ ทำให้เรามีความมั่นใจมีความสุขขึ้นได้ขนาดนี้ happy มากค่ะ